โบว์ เมลดาย้อนความรักเพิ่งผ่านพ้น โดนบอกเลิก 5 ครั้ง เครียดร้องไห้ ในหัวมีแต่คำว่าทำไม ยอมรับว่าตอนนี้อยู่ในสถานะคนโสดก็จริง หลังจากเลิกลากับหนุ่มมิกค์ ทองระย้ามาหมาดๆ แต่ก็มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบนักแสดงสาวโบว์ เมลดากันแบบไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปิดใจผ่านรายการ3 แซ่บเผยว่าไม่มีคำว่าเข็ดกับความรัก แต่เข็ดจริงๆ ก็คงจะเป็นคนเจ้าชู้ ถ้าคนที่จะเข้ามาใหม่ขอให้เป็นคนที่จริงใจและรักจริงก็พอ ซึ่งตอนนี้มีคนเข้าข่ายทำให้หัวใจมีความสุขมากขึ้น และสำหรับความรักที่ผ่านมา โบเผยว่าตนทำเต็มที่แล้วไม่เกี่ยวข้องกับการย้ายช่องมาทำให้ขาดการติดต่อจากมิก แต่เหตุผลคือเป็นเพื่อนกันดีที่สุด เพราะตอนที่คบกันกับตอนที่เป็นเพื่อนกันมันเหมือนกัน ก็ควรเลิกกันดีกว่า ตนยอมรับว่าร้องไห้เครียดลงก็เพราะมันมีแต่คำว่าทำไมในหัว เพราะไม่ได้เป็นคนสมัครใจที่จะเลิกกันตั้งแต่ตอนแรก ย้อนกลับไปช่วงที่จะเลิกกัน มิกบอกว่าเหนื่อยแล้ว อยากให้โบมีความสุขมากกว่านี้ แต่โบก็บอกว่าตัวเองนั้นมีความสุขอยู่ เขาก็ยังยืนยันคำเดิมทุกๆ 5 ครั้งที่คุยกัน ตอนนี้ยังรู้สึกอยู่ แต่ก็ค่อยๆจางไปเรื่อยๆ โดยโบได้กล่าวอีกว่ามิกคือคนที่ดีคนหนึ่งเลย รักครอบครัว และเป็นพี่ที่ดี ไม่อยากให้ทุกคนติงว่าทำไมถึงบอกเลิกโบ เพราะเป็นเพื่อนกันดีแล้ว มันอยู่ได้นานกว่าคำว่าแฟน สถานะตอนนี้โอเคแล้ว เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนทุกฝ่ายเข้าใจ ส่วนตอนนี้แพ้ทางคน take care เอาใจเช่น โบออกกำลังกายก็อาสามารับไป ซึ่งเหล่าพิธีกรก็แซวไปถึงนักแสดงหนุ่มอาเล็กธีรเดชที่ทำเอาสาวโบแทบไปไม่เป็น แต่ก็ตอบว่าเป็นพี่น้องกันที่เห็นเล่นๆกันเพราะถ่าย MV ด้วยกัน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ